وتنكأ جرحها فينا وذكراه تناغينا ألا أين الميامين
ที่ดินวะกัฟนครนายกทรุด หลังบริษัทเอกชนขุดดินขาย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องครับในช่วงของสถานการณ์เย็นๆแบบนี้ครับค่ำๆ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับ ก็พบกันเป็นประจำกับการสรุปสถานการณ์ข่าวสารต่างๆที่เราจะมานั่งสรุปไล่เรียงกันเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่กับคุณอับดุลคอลิกมุตตารีครับ
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับเราก็ยังคงติดตามข่าวสารเหตุการณ์ข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศรวมถึงความเดือดร้อนของพี่น้องมุสลิมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องมุสลิมในประเทศหรือต่างประเทศแล้วก็จะรวบรวมนำเสนอ
ครับ ครับ ครับผม
ข้อมูลมา แล้วก็
ก็
ในวันนี้นะครับทางสำนักข่าวไว้ของเรานะครับก็ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเดือดร้อนของพี่น้องมุสลิมอีกจุดหนึ่งก็คือที่จังหวัดนครนายกคือตัวที่ดินเนี่ยอยู่ในจังหวัดนครนายกอยู่ในพื้นที่ของ
ครับผม นครนายก ครับ
ตำบลพระอาจารย์นะครับอำเภอ
ตำบลพระอาจารย์ก็
องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับแต่ว่าผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยผู้ที่จริงๆแล้วผู้ที่เดือดร้อนโดยตรงเนี่ยก็คือชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละแต่ว่ามันส่งผลกระทบก็คือว่า พื้นที่ที่เดือดร้อนเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยก็คือเป็นที่ดินวะกัฟนะครับของมูลนิธิมุสลิมมัสยิดดารุนคอยรอสนะครับอยู่ที่คลอง
ครับ ดารุลคอยรอดคลอง 18 ครับ
18นะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับ
คลอง6วาตำบลพระอาจารย์นี้ก็มีมุสลิมอยู่เยอะเหมือนกัน
ใช่เป็นชุมชนใหญ่มีมุสลิมเยอะครับผม
ชุมชนมุสลิม นะครับก็เป็นเขตรอยต่อฉะเชิงเทรากับ
ครับ
นครนายกซึ่งมีมุสลิมอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากทีเดียว
ครับ
นะครับความเดือดร้อนยังไงครับพี่ว่า
ซึ่ งความเดือดร้อนนี้นะครับก็คือที่ดินเนี่ยซึ่งปัจจุบันเป็นที่นานะครับเพื่อให้เช่าซึ่งเจ้าของที่ดินก็คือมูลนิธิมัสยิดดารุนคอยรอสที่คลอง
ครับ
18 นะครับได้รับความเสียหายจากกรณีที่ดินข้างเคียงนะครับมีการขุดดินคือขุดดินเป็นธุรกิจแล้วแหละขุดดินเพื่อไปขายนะครับประกอบ
ครับ ทำบ่อดิน
ธุรกิจบ่อดินเพื่อนำไปขายนะครับแล้วก็เมื่อขุดดินแล้วเนี่ยส่งผลกระทบต่อที่นาข้างเคียง
ครับ
ก็คือที่นาของทางด้านมูลนิธิดารุนคอยรอสมัสยิดดารุนคอยรอสนะครับได้รับความเสียหายเนื่องจากบ่อดินที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะมีความลึกลงไปเนี่ยมากกว่า 10 เมตรนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้ดินของบ่อดินที่อยู่ข้างทำให้ดินของที่นาที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยนะครับทรุดเลาะลงไปเรื่อยๆซึ่งเรื่องนี้เคยเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับในประเทศมาก่อนแล้วนะครับเมื่อช่วงประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพราะว่า
ทรุดลง ครับ ครับผม
เริ่มการทลายของหน้าดินเนี่ยครั้งแรกก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายนช่วงเริ่มทำนาซึ่งปัจจุบันที่ดินของมัสยิดดารุนคอยรอสนะครับมีผู้ประกอบ
ครับผม ครับ ผู้เช่า
การทำนาเนี่ยเช่าอยู่นะครับแล้วก็กำลังเตรียมหว่านข้าวเรียบร้อยวิทน้ำสูบน้ำเลยเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ก็ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ 30,000 บาทแล้วก็ ไม่ได้ใช้เพราะว่าที่ดินเริ่มถล่มลงไป
เริ่มจะทรุดลงไป
ครับผม
ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคือที่เป็นข่าวเนี่ยเพราะว่าพี่น้องเนี่ยไปชุมนุมกัน
ครับ ใช่ครับผม
ไปที่อำเภอองครักษ์
ครับ
เรียกร้องให้ทางอำเภอเนี่ยเข้าลงพื้นที่มาจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
ครับ ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย มีหน่วยงานใดที่เข้ามาดูแลในส่วนนี้บ้างฮะที่ลงไปพื้นที่วันนี้
ก็เท่าที่ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับได้พูดคุยกับชาวบ้านที่มาเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับก็มีทางด้านอบต.เนี่ยแหละก็รับผิดชอบโดยตรงก็ต้องมาดูพื้นที่แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าการประกาศหยุดขุดดินก็ยังไม่มีถ้าพี่น้องเห็นเนี่ยก็ยังเห็นรถขุดอยู่นะครับไกลๆที่ยังมีการขุดดินอยู่นะครับรวมถึง
ครับ ครับ อืม ครับ
ทางด้านดินเนี่ยก็ยังถล่มลงทุกวันทุกวันเมื่อสักครู่ถ้าพี่น้องได้ดูไตเติ้ลก่อนเข้ารายการข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าดินเนี่ยถล่มแล้วก็ทรุดจริงๆดินแตกเนี่ยไม่ใช่เพราะดินแห้งนะครับ
ครับ โอ้นี่ดิ นแตก ไม่ใช่ใช่มัน
ดินแตกเนี่ยเพราะรอยร้าวที่จะใกล้เคียงเนี่ยก็คือเนี่ย
เนี่ยที่พังลงไป
ก็คือจะเป็นทรุดลงไปนะครับ
โอ้นี่ทรุดลงไปนี่ เป็นเมตรเลยนะ
ครับ ครับก็เกินกว่าเมตรแล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือเป็นลำรางสาธารณะที่ใช้ในการทำนานะครับแล้วก็ที่ดินฝั่งนู้นเป็นที่ดินของชาวบ้านมุสลิมเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ที่เริ่มทำนาแล้วแล้วก็ปลูกต้นกล้าเล็กๆแล้วก็เหตุการณ์นี้เพิ่งถล่มลงเมื่อ2วันก่อนนี้นะครับซึ่งเมื่อดินถล่มลงเนี่ยก็ยังเห็นต้นกล้านาเนี่ยเขียวๆต้นกล้าข้าวเนี่ยยังเขียวๆอยู่เลยก็ถล่มลงไปด้วยซึ่งนานี้ก็ได้รับความเสียหายมาก
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อดินถล่มลงไปแล้วเนี่ยทางด้านผู้ประกอบการบ่อดินก็กลัวที่จะน้ำจะไหลเข้าบ่อดินตัวเองเพราะเดี๋ยวขุดดินไม่ได้
ครับ
ก็ตัดปัญหาด้วยการเอาดินเนี่ยไปถมคลองเพื่อกั้นไม่ให้น้ำไหลซึ่งเนี่ย
โอ้ ถมลำรางสาธารณะ
ใช่ ซึ่งอันนี้ผิดกฎหมายอาญานะครับเท่าที่ได้คุยกับตำรวจเนี่ยผิดกฎหมายอาญาแน่นอนชัดเจนเลยเพราะเป็นลำรางสาธารณะแล้วก็เป็นน้ำที่
ใช่ ครับผม
ใช้ในการประกอบกิจการเกษตรด้วยนะครับเมื่อไปถมกั้นแล้วเนี่ยน้ำก็ไม่สามารถที่จะไหลไปมาได้ชาวบ้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของน้ำก็ไม่มีน้ำใช้
ครับ อืม
ก็ขณะเดียวกันเนี่ยถนนก็เสียหายเหมือนกันเมื่อสักครู่พี่น้องจะเห็นว่ามีภาพที่ถนนตัดมาเนี่ยก็โดนตัดหายไปเหมือนกันเพราะว่าดินถล่มซึ่งตอนนี้กินบริเวณรวมแล้วเนี่ยประมาณกว่า20ไร่นะครับตัว
ครับ ส่วนที่ถล่มลงไปเนี่ยได้รับความเสียหายประมาณ20ไร่แล้ว
ครับ ครับผม คือที่ดินของมูลนิธิเนี่ยก็ประมาณ10กว่าไร่นี่ครับจะเห็นถนน
ครับ
เส้นหนึ่งเนี่ยแล้วก็หายไปส่วนที่ดินของทางด้านชาวบ้านฝั่งคลอง22เนี่ยก็หายไปประมาณ 4-5 ไร่ รวมแล้วก็เกือบ 20 ไร่นะครับ
อืม
ซึ่งความคืบหน้าในวันนี้ทางด้านผู้แทนของมูลนิธิมัสยิดดารุนคอยรอส
ครับ
ก็ได้ไปแจ้งความนะครับกับเจ้าหน้าที่แต่ก็แจ้งเป็นครั้งที่2แล้วแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าแจ้งความบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานอันนี้เป็นคำพูดที่มีการลงไว้
ครับ มัน ครับผม
คือไม่ได้แจ้งเพื่อไม่ได้เขียนไว้ว่าเพื่อดำเนินคดีนะครับ
ไม่ได้ไม่ ก็ได้เป็นส่วนที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
ครับซึ่ง
ซึ่ง
จริงๆเนี่ยชาวบ้านได้ไปร้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านระดับศาลากลางจังหวัดก็ไปแล้วซึ่งตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่ที่ไปศาลากลางจังหวัดแต่ว่าก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ก็เพราะน่าแปลกใจฮะใช่ความรับผิดชอบเนี่ยเป็นของอบต
ครับ
แต่ว่าในอำเภอ ปลัดจังหวัด นาย แล้วยิ่งเป็นผู้ว่านครนายกด้วย
อืม ครับ
ก็น่าจะมาดูแลและเป็นพื้นที่ที่
อืม
ใกล้กับกรุงเทพไม่ได้ไกลเลยฮะ
อืม ที่สำคัญที่สุดคือเป็นที่ดินวะกัฟ
ใช่ที่ดิน
คือถ้าทางมูลนิธิไม่สนใจปล่อยไปก็ได้นะครับแต่จริงก็คือที่ดินวะกัฟคือจริงๆไม่ได้แหละที่ดินวะกัฟก็ต้องดูแลแล้วก็ช่วยกันรักษานะครับ
อืม ใช่ครับ
แล้วที่ดินที่เสียหายนี่คือที่ดินวะกัฟเลยนะครับแล้วผลประโยชน์ก็จะเก็บเกี่ยวเป็นซอดาเกาะยาริยะเข้ามาสู่คนที่บริจาคนะครับ
ที่ว่ากับ ขณะไปนี้ก็ยังเห็นรถก็ยังขุดอยู่มี 10 ล้อเข้ามาเอาดินไป
ใช่รถก็ยังคุณอยู่ ครับ 10ล้อนี่ไม่ได้วิ่งแค่คันเดียวนะวิ่งเป็นรถพ่วง2คัน เป็นรถพ่วง2 คันวิ่งเข้าออกเนี่ย
เป็นรถพ่วงสองคัน
ผมเห็นมากกว่า10รอบก็คือรถพ่วงอ่ะรถบรรทุกคันหนึ่งแล้วก็พ่วงอีกคันหนึ่ง
ถนนที่เข้าไปในพื้นที่เนี่ยเป็นถนน
ครับ
แอสฟัลต์ลาดยางถนนคอนกรีตเสียหายหมดแล้ว
ใช่แต่เสียหาย ผมมีภาพด้วยแต่ว่าไม่ได้ตัดลงมาอยู่ในมือถือถนนเสียหายแล้วก็ทาง
โอ้
บริษัทเนี่ยก็เหมือนทำดีหน่อยก็คือเขียนป้ายไว้ว่าห้ามบรรทุกเกินน้ำหนักเท่านี้คือป้ายทำเองแหละผมถามชาวบ้านว่าป้ายนี้ใครทำชาวบ้านทำเหรอบอกเขาบอกไม่ใช่เป็นบริษัททำเพื่อเห็นว่ามีการประกาศเตือนว่าห้ามบรรทุก
อืม
หนักเท่านี้จะมีการปรับกี่ขั้นตอน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็บริษัทคุณเองนั่นแหละ
แล้ว มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปคอย จับไหมบรรทุกเกินน้ำหนัก
ไม่
21 ตันน่ะเกินไหม
เห็น ไม่เห็นไม่ทราบเลยไม่ได้แต่น่าจะหนักเหมือนกันดินอ่ะดินนะ
ดินมันหนัก
แล้วก็สองรถ
สองรถ
สอง คันหนึ่งแล้วก็พ่วงอีกคันหนึ่ง
เนี่ยมันก็จะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
อันนี้ตามกฎหมายมันก็จะเพิ่มขึ้นแหละแล้วก็มันจะมีจุดศูนย์ถ่วงของล้อเพิ่มขึ้นการเฉลี่ยน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าที่ดินมันเสียหายแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็ถนนเสียหายเนี่ยถนนเนี่ยเป็นของสาธารณะ
อืมครับ ครับ
ก็มันก็มีจำเลยที่เป็นสาธารณะแล้วนะ
ครับ
ก็น่าจะเข้าไปดูแลนิดนึง
ซึ่ง ก็เมื่อระหว่างที่ไปแจ้งความเนี่ยนะครับ ก็ได้ยินตำรวจพูดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมอยู่
อืม
ซึ่งผู้ที่ เขาเรียกกันท่านน่ะ เจ้าของบริษัทนี่เขาเรียกกันท่านก็รู้สึกเลยชาวบ้านก็รู้สึกแล้วแหละว่าแค่ไปแจ้งความรู้สึกความแตกต่างแล้วแหละเพราะตำรวจก็เรียกว่าเจ้าของบริษัทคนนั้นว่าท่านน่ะ
อืม
อืม
เป็นที่ดินข้างเคียงนี่เป็นของท่านแล้วนายมาแจ้งความทำไมอย่างนั้นเหรอ
ใช่ท่านหมายถึงว่าตำรวจเขาให้เกียรติคนที่เป็นเจ้าของบริษัทขุดดินนั่นแหละ
ให้ ใช่เขาให้เกียรติ เขาให้เกียรตินะ
อืม
คือเขาบอกว่าที่อันนี้เป็นของท่านเหรอ
ครับ
แล้วพวกคุณนะพวกนายอ่ะ มาแจ้งความกับท่านเลยเหรอ
คือตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ดูเหมือนแบบไม่ค่อยอยากรับแจ้งความผมก็เข้าไปนั่งสังเกตการณ์อยู่ด้วยแต่ไม่ได้ไม่เปิดเผยตัวเป็นผู้สื่อข่าวเดี๋ยวกลัวเขาไม่ให้นั่งอยู่
อืม คือตรงนี้มันเป็นปัญหาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะแล้วมันก็เป็น
คือ ครับ
กรณีที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทำนา
อืม ครับ
เป็นพื้นที่การเกษตรเพราะฉะนั้นในดินเนี่ยชุ่มน้ำ
ครับ
พอดินชุ่มน้ำพอขุดไปเนี่ย
อืม
โดยที่ ความลาดเอียงเนี่ยมันไม่ได้ระดับแน่นอนมันพัง
อืมครับ
ต่อให้ลาดเอียงได้ระดับก็พอขุดไปมันก็จะเจอน้ำคุณเห็นก้นบ่อมีน้ำไหม
อืม อืมมีก้นบ่อในภาพที่เห็นเนี่ยก็จะมีน้ำอยู่นะครับ
เพราะว่านครนายกมันเป็นชุ่มมันที่ชุ่มน้ำ
อืมใช่
เขาไม่รู้เขามาขุดดินเขาไม่ศึกษาพื้นที่เลยเหรอ
คือจริงๆบริษัทนี้โดนไล่มาแล้วนะจากคลอง14นี่เป็นข้อมูลที่ชาวบ้านให้มาเป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกันตอนนั้น
อืม
ก็ไปขุดดินอย่างนี้แหละแล้วก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องโดนย้ายก็มาที่นี่แต่ว่านี่ก็ขุดได้แล้วขุดมานานแล้วด้วยเกือบปีแล้วเนี่ยความเสียหายก็เลยจะกระจายตัวกว้าง
อืม ครับ ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะทีเดียว
คือระหว่างที่เรายืนทำข่าวเนี่ยดินก็ถล่มถล่มถล่มเรื่อยๆซึ่งชาวบ้านบอกว่าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเข้าไปประมาณ 4-5 เมตรอ่ะ คือรัศมีขยายตัวจากบ่อขุดเนี่ยเข้าไป 4-5 เมตร ก็เรียกว่าแปลงหนึ่งของที่วกรรมมัสยิดเนี่ย
อืม
กินไป กลางแปลงก็คือเต็มแปลงนาแล้วที่หนึ่งครับผม
อืม
ก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถ้าใครดูอยู่ก็รีบลงไปช่วยเหลือนะครับ
มี ครับ มีเสียงสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
เนี่ยอ๋อใช่ครับเรามีเสียงสัมภาษณ์นะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในท้องที่ของมูลนิธิมัสยิดดารุนคอยรอสนะครับ
ที่คลอง 18ดารุนคอยรอส
ครับซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงและเป็นกรรมการของมูลนิธิด้วยนะครับได้ ให้เสียงสัมภาษณ์
ฟังดูเหมือนคนละจังหวัดแต่จริงๆพื้นที่อยู่ใกล้กัน
ติดกันครับผม ก็ไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับของทางด้านผู้ใหญ่ที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไวท์นิวส์ในวันนี้ครับ
ครับผม ครับ
อันก่อนน่ะ รวมกันประมาณ 7-8 ไร่ แล้วก็
อืม
ครั้งล่าสุดเนี่ยครั้งที่4เลยนะที่พังครั้งที่4หมายความว่าครั้งที่3นะไปกินของ ไอ้ของ22เขาที่ข้ามไปคลองส่งน้ำอ่ะ
อืม
มัน
อืม
ครั้งที่3แต่อันเนี้ยมา2ครั้งรวมกันเนี่ยนะ อันนี้เป็นครั้งที่4เนี่ยเท่ากับประมาณ
อืม
7-8 ไร่อ่ะ ที่พังลงไป
อืม
รวม3ครั้งเนี่ยนะ 7-8 ไร่
อืม
14-15 ไร่แล้ว
อืม
แล้วก็พังลงไปที่สำคัญคือคลองส่งน้ำปลายนาที่ชาวบ้านจะใช้งานประมาณทั้งสองคลองเนี่ยประมาณ10หมู่บ้านเนี่ย มันจะเดือดร้อนแล้วเนี่ย
อืม
เดือดร้อนตรงที่ว่าน้ำเนี่ยไม่สามารถจะไปมาหาสู่กันได้แล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งถน
อืม
นทางสัญจรไปมาที่วิ่งไปมาหาสู่กัน
ครับ
ก็ถูกตัดขาด
อืม
อันนี้ก็ ฝากหน่วยราชการด้วยแต่ว่าปล่อยโอกาสให้ตัก จน เลยมาตรฐาน
อืม
แล้วก็ไม่ตามกฎเกณฑ์ก็ อบต.ที่รับเรื่องทาง อำเภอองครักษ์แล้วก็ทางจังหวัดนครนายก
ครับ
อันเนี้ยมันจะเกิดความเสียหายซึ่ง มันจะเป็น สื่อชนวน ให้การทะเลาะเบาะแว้งอาจจะยืดเยื้อหรืออะไรเนี่ยไป
อืม
เสียหายนี่เลื่อนกำลังเลื่อนเลยเนี่ย นี่เห็นกับตากับตา
ครับเมื่อกี้ถ้าพี่น้องได้ดูสัมภาษณ์จะเห็นตอนท้ายนะครับก็มีจังหวะที่ดินทรุดลงไป
ดิน ตอนที่คุณกำลังสัมภาษณ์ผู้ใหญ่แสวงเนี่ยดินก็ยังทรุดต่อเนื่อง
ครับ ครับ ใช่ใช่ก็มีจังหวะหนึ่งสัมภาษณ์อยู่แล้วก็แต่ตอนนั้นเราตัดแล้วคือได้ยินเสียงเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ
ครับ
ฝั่งหนึ่งของที่ทรุดอะได้ยินเสียงกรุ๊ปแล้วก็หันไปดูพักหนึ่งแล้วก็หยุดแล้วก็สัมภาษณ์ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วระหว่างที่สัมภาษณ์เนี่ยมันใกล้ตัวมากไงคือตอนแรกผมได้ยินเสียงแกรก
กลัวตกไหมเนี่ย
แกรก กลัวยืนอยู่ปากบ่อมากแล้วก็ที่ทรุดเนี่ยก็อยู่ห่างผมไปไม่ถึงเมตรอ่ะนิดเดียว
นั่นน่ะสิ
แล้วทำให้ผมเนี่ยหันกล้องลงไปถ่ายทันตรงนั้นพอดีจังหวะที่ดินทรุดอย่างที่ผมบอกแล้วว่าระหว่างสัมภาษณ์เนี่ย5 นาทีเนี่ยจะต้องมีทรุดครั้งหนึ่งพี่น้องก็ลองบวกลบเวลาโดยประมาณ
ดินที่หายไปเมื่อกี้ประมาณ สักโต๊ะครึ่งโต๊ะนี้ได้
ใช่ใช่ใช่ได้ได้
ประมาณครึ่งโต๊ะเนี่ย
อืม
แล้ว5 นาทีมันจะหายไปครึ่งโต๊ะเนี้ยลงไปในบ่อ
อืม มันก็ทรุดไปเรื่อย
แล้ววันหนึ่งมันมีกี่ชั่วโมง
แล้วก็หลุมที่เห็นตรงนั้นเนี่ยเพิ่งทรุดไปเมื่อคืนวานเพิ่งทรุดแล้วก็กินกว้างขนาดนั้นใช่กว้างมาก
อุ้ยกว้างนะนั่นน่ะ
แล้วฝั่งคลอง22ฝั่งที่มีที่นาเนี่ยก็เมื่อวานซืนก็เพิ่งทรุด นะครับก็ตอนนี้ก็มีการไปแจ้งความกับทางด้านเจ้าหน้าที่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีความคืบหน้าอะไรก็ติดตามดูทีมข่าว
ดิน
White News ก็
ครับ
จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็รายงานความคืบหน้าซึ่งเราก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ
เชิญแล้วครับผม
ครับ
ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านเรา